ปิดแอร์นิดนึง โอเค
อย่างงั้นก็รถพังบรรลัยหมดเร่งขนาดนั้น พี่เร่งเกินรถผมไม่เคยเร่งขนาดนั้น
ฟังผมนิดนึงนะ
ขนส่งเขาก็ไม่ได้เร่งขนาดนี้
ผม ผมรับผมรับผิดชอบในการเร่งของผม
ถ้ารถผมพังทำไงอ่ะ
ผมรับผิดชอบ
เอาพี่เร่งเลย
อ่านะผมรับผิดชอบนะ
อ่าถ้าพังพี่รับผิดชอบนะ
โอเค ไม่ว่ากัน
แล้วจ่ายค่าน้ำมันด้วย เร่งเนี่ยมันเปลืองแค่ไหนน้ำมันก็แพง
เออแล้วมันจะหมดเท่าไหร่แล้วคุณรู้ไหมว่าผมตรวจครั้งหนึ่งมัน มันเสียค่าน้ำมันเท่าไหร่
ผมเป็นช่างพี่ผมเป็นช่าง
อ่าแล้วมันมันมันเสียขนาดไหน
มันสิ้นเปลืองไหมล่ะพี่
เอาคุณไปหาหลักฐานมาผมจะชดเชยให้ไอ้ค่าน้ำมันคุณ
เอาพี่จ่ายมาเลย
อ่าเราไปจอดในหน้า
พี่จ่ายเท่าไหร่
อ่า
พี่จ่ายเท่าไหร่
แล้วผมจะจ่ายคุณทำไมล่ะคุณจะไม่มีหลักฐานในการเร่งเครื่องแต่ละครั้ง
อ่ะแล้วพี่จะเร่งทำไมอ่ะ ดูแค่นี้ก็รถก็รู้แล้ว
ผมเร่งผมผมตรวจผมตรวจนะผมตรวจนะ
รถมันใหม่รถใหม่รู้แค่นี้ก็รู้แล้ว
ก็ต้องตรวจครับรถป้ายแดงผมยังตรวจเลย
พี่พอยังตรวจพอยัง
เอาตรวจพอแล้วนะเอา
แค่นั้นแหละรำคาญแต่ทำมาหากินก็เสียเวลา
เอาเอาแล้วคุณจะมาขึ้นอารมณ์อะไรกับผมเนี่ย
เอาแล้วพี่ขึ้นทำไมอ่ะ
เอาแล้วผมขึ้นกับคุณเมื่อไหร่แล้ว
ก็นี่ไง
ไม่มี
โอ้ยอย่ามาพูดเลยรำคาญ
ไม่มี นั่นแหละคำว่ารำคาญนี่แหละ
รำคาญ รำคาญไง